วันที่ 7 ตุลาคม 2566 แรม 8 ค่ำเดือน 10 ผ่านไปครับ สัญญาณการพบเมฆฝุ่นช่วงต้นตุลาคมจากวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม ที่ผมคิดว่าจะมีไซโคลนิกของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือโลมาหมุนทวนเข็มมีอิทธิพลเหนือประเทศไทยของเรา ปกติถ้าเป็นสมัย 50 กว่าปีที่แล้วมีการพบสัญญาณเมฆฝุ่นลักษณะแบบนี้ประเทศไทยน่าจะมีฝนตกทั้งวันทั้งคืน สาเหตุคงเป็นเพราะความร้อนชื้นสะสมไม่พอที่จะยกตัวให้กลุ่มฝนขึ้นไปติดลมบน ถ้าฝนยกตัวขึ้นติดลมบนได้ ไม่มีทางที่ฝนจะตกเหมือนหมาเยี่ยวเหมือนทุกวันนี้ คือตั้งเขามืดมาแต่ใกล้ๆแล้วสุดท้ายสลายตัวหายไปอย่างรวดเร็ว นักวิชาการเอาแต่โทษความเจริญของบ้านเมืองถนนซีเมนต์การเทปูนเครื่องปรับอากาศต้นไม้หายไป และสุดท้ายบอกว่าพื้นที่เงาฝนไม่มีเลยที่จะมาโทษว่าใครไปทำอะไรกับอากาศทุกวันทุกวี่อย่างไม่มีวันหยุด เห็นนกเหล็กบินผ่านหัวทุกวันทุกวันรู้สึกสงสารประเทศไทย ในเมื่อความชื้นในบรรยากาศถูกดูดกลืนให้ลดน้อยลงไป แล้วจะเอาความร้อนชื้นที่ไหนใช้ในการยกตัวเพื่อให้ฝนขึ้นไปติดลมบน ยิ่งมาพูดว่าประเทศไทยเราเจริญมากขาดแคลนผงฝุ่นละอองในการเป็นแกนให้ความชื้นไอน้ำใช้เกาะเป็นก้อนเมฆ ซึ่งเป็นหลักการสนับสนุนให้เกิดการกระทำให้มีการทำลายความชื้นในบรรยากาศให้มากขึ้น โดยที่ไม่รู้สักนิดเลยว่าการเริ่มต้นของการสร้างเมฆเกิดจากขบวนการอะไร เพราะมีความเชื่อผิดๆ จึงนำมาสู่การปฏิบัติที่ผิดๆอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ ผมก็ดูครับว่าปฏิบัติการทำฝนแบบเต็มอิ่มที่เป็นนโยบายของคนมีอำนาจ มันไม่ได้ผลซ้ำยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดทำกันต่อไปยิ่งมีการพูดเรื่องเงาฝนเขตอับฝนยิ่งไปกันใหญ่ ยิ่งมาพูดเรื่องจุดความร้อนด้วย แล้วยิ่งทำให้เกิดการใช้สารเย็นไปทำลายความร้อนได้อย่างชอบธรรม สรุปคือเป็นความเชื่อที่หลงทางผิดทางทั้งหมด ฝนในประเทศเขตร้อนที่ใช้หลักการยกตัวขึ้นไปในแนวตั้ง มันไม่มีหรอกครับ คำว่าเงาฝนหน้าเขาหลังเขา มันเป็นแค่คำพูดที่สนับสนุนการกระทำบางอย่างกับเมฆหลังเขาแค่นั้นเอง ซึ่งความเชื่อแบบนี้เขาเอามาจากต่างประเทศ ซึ่งวิชาอุตุศาสตร์ใหญ่พวกนักอุตุบ้านเราจะบินไปเล่าเรียนมาจากยุโรป ที่เป็นภูมิอากาศที่มันแตกต่างจากบ้านเรา มันก็ใช้ว่าประเทศเขตหนาว ซึ่งฝนที่ตกในเขตนั้นจะเป็นช่วงฤดูหนาว ในช่วงฤดูหนาวเขาถึงจะมีหิมะเข้าไปตกเป็นฝนหิมะ ซึ่งฝนหิมะมันจะต้องใช้กระแสลมที่แรงในการพัด เมื่อลมพัดไปปะทะขอบเขามันจะยกตัวตามแรงลมขึ้นสู่ท้องฟ้า เนื่องจากบริเวณพื้นที่ละติจูดที่สูงสูงจะมีกระแสลมกรดที่เตี้ยกว่ากระแสลมกรดในเขตร้อน เมื่อลมมันพัดอากาศเชิดขึ้นไปไม่ต้องสูงมากนัก มันก็ทำให้คลื่นสนามแม่เหล็กของบรรยากาศชั้นกลางถึงลมเจ็ตสตรีมทำปฏิกิริยาฟิวชั่นสร้างความกดอากาศต่ำให้เกิดการหมุนทวนเข็ม แล้วตามมาด้วยพายุหิมะ และที่สำคัญกระแสลมกรดในฤดูหนาวมันมีความเร็วลมสูงมากกว่าฤดูอื่นเสียด้วย ดังนั้นจึงเกิดพายุหิมะที่รุนแรง ภูมิประเทศที่เขาใช้ในการศึกษาเช่นแถบเทือกเขาร็อกกี้ ฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา ทอดยาวขึ้นไปจนถึงฝั่งตะวันตกของประเทศแคนาดา พื้นที่เหล่านั้นล้วนแล้วอยู่ในละติจูดที่สูงสูงทั้งสิ้น และมีกระแสลมกรดพัดแรงเลยทำให้หิมะตกรุนแรงตามการพัดของความเร็วลมของกระแสลมเจ็ตสตรีมที่พัดรุนแรง ใครจะมาบอกว่าที่พายุในละติจูดสูงสูงมีพายุรุนแรง เพราะแรงเหวี่ยงหรือแรงโคริออริสมันมีแรงเหวี่ยงมากกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตร อันนี้อย่าไปเชื่อแรงเหวี่ยงของโลกที่แรงมันต้องอยู่บริเวณเส้นแบ่งซีกโลก มันถึงจะถูกบริเวณใกล้แกนโลกค่าแรงเหวี่ยงมันจะแรงได้อย่างไร สาเหตุที่ลมพัดอ่อนในเขตนี้มันเบา มันเป็นเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันพัดสั้นมาก ซึ่งหลักการพัดของลมที่ผมเคยบอกเสมอๆว่า ลมพัดเกิดขึ้นจากการเหนี่ยวนำของอำนาจสนามแม่เหล็ก ในเมื่อสนามแม่เหล็กนะ เส้นแบ่งซีกโลกมันสั้นมาก ระยะทางมันสั้นนิดเดียวแล้วจะให้มันพัดแรงได้อย่างไร ยิ่งบริเวณเส้นศูนย์สูตร สนามแม่เหล็กไม่เคลื่อนที่เลย ดังนั้นพายุที่รุนแรงมันไม่ใช่เรื่องของแรงโคริออริส แต่มันคือพลังงานของสนามแม่เหล็กของชั้นบรรยากาศมากระทำกับมันต่างหาก ยิ่งประเทศในละติจูดสูงสูงที่มีกระแสลมกรดพัดพาดผ่านเหนือพื้นที่เหล่านั้นประจำอยู่แล้วมีการพัดที่แรงมาก ยิ่งฤดูหนาวกระแสลมเจ็ตสตรีมจะแรงกว่าเดิม เพราะระยะการพัดของสนามแม่เหล็กมันทอดยาว ลมสนามแม่เหล็กมันจึงพัดแรงตามระยะยาวของเส้นทางพัด เส้นศูนย์สูตรระยะสั้นลมสนามแม่เหล็กมันจึงต้องพัดอ่อนตามระยะที่สั้น ผมลืมบอกไปว่าลมเจ็ตสตรีมกับกระแสลมกรดมันคือสิ่งเดียวกัน ต้องชี้แจงเผื่อมีคนสงสัยดังนั้นพื้นที่ที่เป็นหน้าเขามันจึงมีหิมะตกมากมาย ซึ่งผิดกับแนวหลังเขาที่อากาศจะร้อนและละลายหิมะด้วยซ้ำ ซึ่งหลักการนี้มันนำมาใช้กับเขตร้อนไม่ได้ เพราะฝนมันคนละรูปแบบกัน ซึ่งมันตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปว่าหลังเขาในประเทศเขตร้อน มีอากาศยกตัวดีกว่าด้วยซ้ำฝนในสปป.ลาวอีกตัวอย่างที่ปากช่องที่อยู่กลางหุบเขาในอดีตปลูกข้าวโพดได้2 ครั้งช่วงหลังตรุษจีนเก็บเกี่ยวมิถุนายน และอีกกรกฎาสิงหาไปเก็บเกี่ยวพฤศจิกายนเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆการที่บางครั้งประเทศไทยเราอาจมีฝนน้อยบ้างในบางช่วงมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแห้งแล้วแบบนั้นตลอดไปมันจะมีฝนเข้ามาตกตามเหตุตามปัจจัย ของระบบอากาศซึ่งมันมีฝนได้ตั้งหลายรูปแบบลมมรสุมลมสอบของลมระดับต่างๆคลื่นกระแสลมตะวันตกพายุหมุนเขตร้อนและอื่นๆซึ่งมันหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาให้น้ำยิ่งตอนนี้ที่เราใส่มารถพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้นานถึง6 เดือนซึ่งมันเพียงพอในการวางแผนเพาะปลูกให้สอดคล้องกับดินฟ้าอากาศในแต่ละปีผมเชื่อว่าผมทำให้ได้และมองเห็นแนวทางที่จะทำได้ เพียงแค่เราขจัดความเชื่อแบบผิดๆกระทำอะไรที่ผิดออกไปจากประเทศไทยได้เราจะสามารถวางแผนการอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องที่มีการผิดพลาดน้อยลงมีความเสี่ยงที่น้อยลงได้ มาวันนี้ผมเขียนบทความแบบจะไม่เกรงใจใครอีกต่อไปแล้วเอาสิ่งที่ผมคิดว่าถูกมาให้ในสิ่งที่ถูกทางและใช้ชีวิตตามครรลองของธรรมชาติไม่มีใครหรอกครับที่จะอยู่เหนือธรรมชาติได้สำคัญคือเราแฝงตัวอยู่กับธรรม ชาติได้อย่างไรความรู้เรื่องดินฟ้าอากาศในรูปแบบความสมมาตรคือหนึ่งในการแฝงตัวกับธรรมชาติอย่างรู้เท่าทันสวัสดี